สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแฟลตน้ำพองนะครับและวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารู้จักวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผมหรือว่าพระครูปลัดวชิระโสพลญาณนะครับแห่งสวนสงฆ์แกเปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเจริญพรบนนะครับผมหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกกันว่าเหนือดวงเต็มองค์นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความสวยงามและพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่นะครับทั้งหมด2วาระนะครับโดยวาระแรกจะมีงานพิธีพุทธาภิเษกที่เจดีย์หมื่นหินนะครับผมอยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับและวาระที่2นะครับจัดขึ้นที่สวนสงฆ์เกเปะนะครับผมวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ 5 ตุลาที่ผ่านมา และในงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับก็จะมีการเสี่ยงทายวัตถุมงคลนะครับผมซึ่งจะเป็นแบบโบราณกาลนะครับผมสำหรับการเสี่ยงทายวัตถุมงคล และก่อนที่จะไปชมคลิปดูรายละเอียดวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแฟลตน้ำพองและก็ทีมงานได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม และต่อไปนะครับเราก็จะมาดู วัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับจะเป็นเหรียญรูปไข่รุ่นเจริญพรบนหรือว่าเหรียญเหนือดวงเต็มองค์นะครับผม ซึ่งชุดของเจริญพรบนวันนี้ที่ผมจะเอามาลงกล้องส่องพระให้ดูรายละเอียดให้ทราบจำนวนการจัดสร้างจะเป็นชุดทองคำนะครับผมซึ่งจัดสร้างเพียง77ชุดเท่านั้นนะครับ ในชุดทองคำประกอบด้วยเหรียญอะไรบ้างนะครับผม เรามาดูกันเลยครับ ชุดทองคำนะครับผมจะประกอบด้วยนะครับ1ครับผมเหรียญทองคำลงยาแดงนะครับผมสร้างเพียง77เหรียญนะครับ2เหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดงนะครับผมสร้างเพียง77เหรียญเท่ากันนะครับแล้วก็มีเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับผมหลังเรียบนะครับทั้งเนื้อเงินหน้ากากทองคำแล้วก็เนื้อเงินลงยา น้ำเงินนะครับผมก็จะเป็น รายการหลังเรียบแล้วก็จะมีเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผมจะเป็นรายการหลังเรียบแล้วก็จะมีเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับเป็นรายการหลังเรียบ จะจัดสร้างเท่ากันกับเหรียญทองคำนะครับคือจัดสร้างเพียง1เหรียญต่อ1ชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับผมหรือว่าเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำเนื้อเงินลงยาน้ำเงินเนื้อเงินบริสุทธิ์และก็เนื้อนวะหน้ากากเงินจัดสร้างเพียง ชุดละ1เหรียญนะครับแล้วก็จะมีเนื้ออันปาก้าหลังยันนะครับซึ่ง จะ ได้มากับชุดทองคำชุดละ15เหรียญนะครับเนื้ออันปาก้าหลังยันแล้วก็มีเนื้อทองฝาบาทหลังยันนะครับผมซึ่งจะ มีเฉพาะชุดทองคำนะครับผมชุดละ49เหรียญ และสุดท้ายนะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์จากผู้สร้างนะครับแถม เหรียญเนื้อทองฝาบาทหลังเรียบนะครับผมเนื้อทองฝาบาทหลังเรียบ29เหรียญนะครับรวมทั้งหมดจะเป็น100เหรียญนะครับถือว่าเป็น รายการที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับต่อไปเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับผมว่าแต่ละเหรียญแต่ละเนื้อมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ เรามาเริ่มจากเนื้อทองคำเลยนะครับนี่ครับผมเนื้อทองคำจะมีการ์ดมาให้นะครับ จะมีการ์ดมาให้ซึ่งด้านหน้าจะเขียนว่า พระครูประหลัดวชิระโสพลญาณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับสวนสงฆ์แกเปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์เจริญพรบนเนื้อทองคำลงยานี่ครับผมจะเป็นบอกหมายเลขนะครับว่าเหรียญนี้หมายเลข24นะครับ คือได้มาจากการจับฉลากนะครับผมของประธานโบนะครับซึ่งเป็นประธานกลุ่มหลัก นะครับกลุ่มหลักของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับผมด้านหลังเนี่ยครับจะเขียนบอกว่า บัตรรับรองเหรียญ รุ่นเจริญพร เนื้อทองคำลงยา สร้าง77เหรียญนะครับผมถือว่า จำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับผมแล้วก็ จัดสร้างได้มาตรฐานมากๆนะครับมีทั้งการ์ดนี่ครับจะมีซองมาให้อย่างดีเลยครับแล้วก็เป็นการ์ดหมายเลข24ได้มาจากการจับฉลากนะครับผมต่อไปเรามาดูเนื้อทองคำกันเลยครับผม นี่จะเป็นกล่องนะครับผมจะเป็นกล่องไหมนะครับกล่องไหมนะครับจะเป็นกล่องไหมนะครับ มี กระดาษรัดด้านนอกนะครับผม ด้านในนะครับผม นี่นะครับด้านในจะเขียนว่าเหรียญรูปไข่ รุ่นเจริญพรบนพระครูปลัดวชิระโสพลญาณ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทสวนสงฆ์แกเปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์พ.ศ. 2564และนี่เป็นเนื้อทองคำครับพี่ และนี่เป็นเนื้อทองคำนะครับขออนุญาตนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับผมจัดสร้าง77เหรียญเป็นงานลงยาแดงนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ โดยด้านหน้าของเหรียญนะครับ นี่ด้านบนจะเขียนชื่อรุ่นนะครับรุ่นเจริญพรนะครับจะอยู่ด้านบน และจะมีปีพศนะครับ2564อยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะมีอายุนะครับผม77ปีอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นชื่อหลวงปู่นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับอยู่ด้านล่างนะครับผม โอ้ถือว่าเป็นงานที่สวยมากๆนะครับ จะเป็นงานด้านหลังจะเป็นการขุดผิวนะครับผมเห็นไหมครับขุดผิว สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นงานขุดผิว ทองคำประมาณ18กรัมนะครับทองคำประมาณ18กรัมหรือว่าบาทกว่านะครับดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลังของเหรียญทองคำนะครับผมด้านหลังของเหรียญทองคำ จะเขียนว่าที่ระลึกฉลองพระประธานนะครับผมสวนสงฆ์แกเปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม โดยยันที่อยู่ตรงกลางนะครับเขาจะเรียกว่ายันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวหรือว่า อ่านเป็นภาษาอีสานก็จะบอกว่าคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับผมหรือว่าที่หลวงปู่ชอบเรียกว่ายันเหนือดวงนะครับผมนี่ครับผม ส่วนคาถาคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนี่หมายถึงว่า ของดีทุกอย่างมารวมอยู่ที่เดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยพกทรัพย์ มหานิยมคงกระพันชาตรีสิ่งสำคัญนะครับเจริญก้าวหน้าไม่หยุดถือได้ว่าเป็นยันสำคัญประจำตัวขององค์หลวงปู่อีกหนึ่งยันนะครับผมซึ่งคาถานะครับตรงด้านในนะครับจะอ่านว่า อุอะมะนะ นะครับผมแถวแรกจะอ่านว่าอุอะมะนะนะครับผม แล้วก็แถวที่สองจะอ่านว่ามะนะนะมะนะครับผมแถวที่สามนะครับจะอ่านว่า นะมะมะนะและแถวที่สี่นะครับผมแถวที่สี่แถวด้านล่างสุดนะครับจะอ่านว่านะอุอุนะนะครับผมหรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ยันจินดามณีนะครับเป็นคาถาเรียกทรัพย์เรียกแก้วเรียกแหวนเงินทองเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ ยัน คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวหรือว่ายันเหนือดวงนี่แหละครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเหรียญเหนือดวงเต็มองค์นะครับผม สวยมากๆนะครับสวยมากๆโดยการต่อโค้ดนะครับผมโดยการต่อโค้ดจะมีการต่อโค้ดนะครับเป็นสอสลาอยู่ด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็มีโค้ดอยู่ด้านขวาอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วตรงกลางจะเป็นโค้ดรันหมายเลขนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆและจำนวนการจัดสร้างนี้น้อยมากๆนะครับ และต่อไปนะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับผมซึ่งจัดอยู่ในชุดทองคำนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผมหน้ากากทองคำหลังเรียบนะครับจัดสร้าง77เหรียญเท่ากันนะครับ77เหรียญเท่ากันกับเนื้อทองคำนะครับผมนี่เป็นลายการหลังเรียบนะครับ เห็นไหมครับสวยงามมากๆเลยนะครับ มาดูเลยครับดูรายละเอียดนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับจะเหมือนกันเลยนะครับบล็อกด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับใช้รายละเอียดจุดเดียวกันนะครับ มีการรันหมายเลขทุกเหรียญนะครับผม ลงยาได้สวยสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ ต้องขอชื่นชมทางผู้สร้างเลยนะครับสำหรับรายการนี้ เจริญพรเต็มองค์นะครับผมหรือว่าเจริญพรบนหรือว่าเหนือดวงเต็มองค์ด้านหลังหลังเรียบนะครับนี่ครับผมด้านหลังหลังเรียบ จะมีการต่อโค้ดนะครับจะมีการต่อโค้ดซึ่งโค้ดด้านขวามือที่เราเห็นเนี่ยจะมี อยู่ในชุดทองคำนะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นโค้ดสอสลาหยดน้ำนะครับตรงกลางจะเป็นหมายเลข24ซึ่งชุดทองคำนะครับผมชุดทองคำรายการเนื้อเงิน หลังเรียบนะครับผมเนื้อเงินบริสุทธิ์เนื้อเงินลงยาแดงเนื้อเงินหน้ากากทองคำหรือเนื้อเงินลงยาน้ำเงินเนี่ย คือจะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับแล้วก็เนื้อนวะหลังเรียบ พวกนี้จะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ สวยงามมากๆและสร้างน้อยมากๆนะครับสำหรับรายการหลังเรียบแค่77เหรียญเท่ากันกับ เหรียญเนื้อทองคำนะครับผมต่อมาครับผม และรายการต่อมานะครับจะเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับสร้างเพียง77เหรียญเท่ากันนะครับกับเหรียญทองคำแล้วก็เหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับเป็นรายการหลังเลี่ยมนะครับจัดอยู่ในชุดทองคำเห็นไหมครับ จัดสร้างเพียง77เหรียญจะต่อโค้ดเหมือนกันนะครับต่อโค้ดเหมือนกันเลยนะ นี่ครับผม ตัวตัดนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆนะครับ จะเป็นงานขุดผิวด้านหลังเหมือนกันนะครับงาน ลงยา น้ำเงินนะครับผม แล้วก็มีลงยาจีวรด้วยนะครับสวยมากๆครับ ถือว่าเป็นงานที่ละเอียดมากๆเลยนะครับ สำหรับ เนื้อเงินลงยานะครับผม สีน้ำเงินนะครับ ต่อมาครับผมต่อมานะครับจะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผมเป็นรายการชุดทองคำนะครับหลังเรียบเหมือนกันนะครับแต่เนื้อเงินบริสุทธิ์จะต่อโค้ดด้านหน้านะครับเห็นไหมครับซ้ายมืออย่างที่ผมบอกนะครับนี่ครับซ้ายมือจะมี โค้ดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีโค้ดสอสลาหยดน้ำนะครับผมด้านล่างจะเป็นหมายเลขนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ จัดสร้าง77เหรียญเท่ากันกับเหรียญทองคำเลยนะครับ ได้ชุดละ1เหรียญนะครับ ทุกเหรียญ ทุกชุดจะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับผมทุกชุด สวยมากๆนะครับสวยมากๆคลาสสิกมากๆนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับผมเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินหลังเรียบนี่77เหรียญเท่ากันนะครับแต่เหรียญนวะหน้ากากเงินนี่จะต่อโค้ดด้านซ้ายนะครับ แล้วด้านขวาจะเป็นโค้ดสสหยดน้ำนะครับ ด้านล่างต่อโค้ดลันหมายเลข24เหมือนกัน โอ้โหหน้ากากนี่ละเอียดมากนะครับจัดสร้างได้ละเอียดมากหน้ากากเงินนะครับ ส่วนองค์นี้นี่เป็นหน้ากากทองคำนะครับ หน้ากากเงินและหน้ากากทองคำนะครับ ด้านหลังสวยงามมากๆครับ มาดูรายละเอียดครับผม จะเหมือนกันเลยนะครับด้านบนจะเขียนว่าเจริญพรนะครับผมด้านล่างเป็นชื่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับด้านขวาจะเป็นอายุด้านซ้ายเป็นปีพศนะครับ ด้านหลังเป็นงานหลังเรียบเหมือนกันนะครับด้านหลังเป็นงานหลังเรียบจัดสร้างเพียง77เหรียญเท่านั้นนะครับ77เหรียญเท่านั้น นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าหลังยันนะครับผม จัดสร้างชุดละ15เหรียญเท่านั้นนะครับชุดละ15เหรียญ เรามาดูรายละเอียดด้านในเลยนะครับ มาดูรายละเอียดด้านในเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรายละเอียดด้านในนะครับผม เป็นเหรียญอันปาก้านะครับอันปาก้าหลังยันจะมีในชุดทองคำเท่านั้นนะครับจะได้ชุดละ15เหรียญเท่านั้นนะครับ ชุดละ15เหรียญเป็นเนื้ออันปาก้านะครับผม ของเหรียญเจริญพรนะครับ ด้านหน้าจะเหมือนกันทั้งหมดเลยครับพระบล็อกเดียวกันนะครับผมมีการทำลายบล็อกอย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับผม ต่อโค้ดนะครับผมเห็นไหมครับอยู่ตรงเข่านะครับโค้ดศอศาลา นะครับผมอยู่ตรงด้านขวาของเหรียญนะครับผมจะมีโค้ดอีกโค้ดหนึ่งนะครับตรงด้านล่างจะเป็นรันหมายเลข24เหมือนกันนะครับในชุดเดียวกัน นะครับ แต่ไม่ใช่ทั้ง15เหรียญจะมีหมายเลข24ทั้งหมดนะครับจะมีหมายเลขคะกันไปนะครับ นี่ครับผม ด้านหลังนะครับจะเหมือนกันนะครับจะเป็นหลังยันเหมือนกันกับเหรียญทองคำเลยนะครับ ด้านบนจะเขียนว่าที่ระลึกฉลองพระประธานนะครับด้านล่างจะเขียนว่าสวนสงฆ์แกเปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็จะมียัน เหนือดวงนะครับผมหรือว่ายันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆนะครับและโอ้โหดูเข้มขลังมากๆดูคลาสสิกเข้มขลังมากๆเลยนะครับสำหรับรายการเจริญพรนะครับ รายการต่อมาครับผมรายการต่อมานะครับผมจะเป็นเนื้อ ทองฝาบาทหลังยันนะครับผมซึ่งสร้างเพียง ชุดละ49เหรียญนะครับ ชุดละ49เหรียญเท่านั้นนะครับนี่ครับ เนื้อทองฝาบาท หลังยันนะครับ49เหรียญเท่านั้นนะครับ ดูด้านหลังครับผมนี่ครับผมด้านหลังกล่อง ถือว่าซีลเพื่อป้องกันการ ลุ้นเบอร์นะครับผม เพื่อป้องกันไม่ให้ ศูนย์จองเนี่ยทราบเบอร์ก่อนเรานะครับถือว่าจะทำได้ดีมากๆนะครับเพื่อที่จะให้เบอร์หมายเลขกระจายกันออกไปนะครับผม ดูรายละเอียดด้านในนะครับ รายละเอียดด้านในนะครับผมจะเป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับ นี่ครับผมโอ้โห สวยงามมากๆนะครับ ด้านหน้านะครับนี่ครับผม ด้านหน้านะครับผมโอ้โห ด้านหน้าจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับนี่บล็อกเดียวกันนะครับแต่โค้ดจะตอกตรงด้าน ซ้ายของเหรียญนะครับและโค้ดสอสลาหยดน้ำจะตอกด้านขวาของเหรียญนะครับผมและหมายเลขตอกด้านล่างนะครับ ถือว่าคลาสสิกมากๆนะครับคลาสสิกมากๆเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับเหมือนกันทั้งหมดเลยด้านหลังนี่เป็นยันนะครับผมด้านหลังเป็นยันและด้านบนเขียนเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับผมหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ ยันจินดามณีแหละครับยันจินดามณีนะครับผม นี่คาถาจินดามณีนะครับ สวยงามคลาสสิกมากๆนะครับเจริญพรนะครับ และรายการสุดท้ายของชุดทองคำนะครับผม รายการสุดท้ายของชุดทองคำ จะเป็นเนื้อทองฝาบาทหลังเรียบนะครับ หลังเรียบนะครับนี่ครับผม สร้างเพียงชุดละ29เหรียญนะครับดูด้านในเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูด้านในนะครับ ดูด้านในเลยนะครับ ครับผมด้านหลังหลังเรียบด้านหน้า จะ เหมือนกันเลยนะครับแต่ตอกโค้ดเนี่ยเห็นไหมครับจะสลับฝั่งกันนะครับหลังเรียบกับหลังยัน ตอกโค้ดจะสลับฝั่งกันนะครับ ฝั่งด้านขวาของเหรียญจะเป็น โค้ดนะครับส่วนด้านซ้ายของเหรียญหรือตอกบนขึ้นมาเหนือขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับจะเป็นสอสลาหยดน้ำด้านล่างจะเป็นหมายเลขนะครับ ด้านล่างจะเป็นหมายเลข ด้านหลังนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการพิเศษแถมชุดทองคำเพียงชุดละ29เหรียญเท่านั้นนะครับชุดละ29เหรียญเท่านั้น สวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปลงกล้องส่องพระดูรายละเอียด วัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดอยากเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ที่ทางแฟนเพจแฟลตน้ำพองพระเครื่องเมืองอีสานนะครับหรือว่าติดต่อที่ ID Line FLAT339 หรือติดต่อที่เบอร์โทร 088-5520002 ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ